สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนสรุปนะคะ สรุปล่างรัฐบาลไทยนะคะ แอดก็จะสรุปล่างรัฐบาลไทยเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดที่น่าลุ้นนะคะ งวดนี้มีอยู่ 10 คู่นะคะ 10 คู่ FC ลองตัดเอาเด้อ เพราะว่าแอดก็ลงให้แล้วนะคะ ตัวตรงตัวแต้มนะคะ ทุกคน ตัวแต้มตัว 10 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงให้ FC แล้วนะคะ ลงให้ FC แล้วก็จับกันหลายๆ ท่านก็คงเอาไปจับกันแล้วนะคะ เริ่มจับกันแล้วนะคะ แล้วก็แต้มอะไรเราก็ตัดให้เนาะทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เป็นผลของงวดก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปงวดใหม่นะคะ ก็ให้ดูก่อนนะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่ามันเข้าชุดเต็มนะคะ อยู่ในชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นก็คือตัวที่แอดติ๊กไว้นะคะ ตัวไหนที่เข้าเด่นชนเด่นกับหลานนะคะ คือ 780 นะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ แล้วยังไม่มาเลย เจ้าแม่บอก โอ้ เปลี่ยนสูตรอีกแล้วว่าซั่น รัฐบาลไทยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมีหลักสิบล่างนะคะ ของหลานนะคะ สถิติให้ดูด้วย รวมคลิปล่างเลยนะคะ รวมทุกแนวทางล่างที่ช่องมีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ลงให้นะคะ ทุกคน อ่ะ ลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แนวทางสูตรของหลานนะคะ 10 ล่างของหลานนะคะ 814 581 นะคะ 407 นะคะ 581407 ค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่านะคะ อันนี้เป็น 10 ของหลานนะคะ แอดให้ดูสถิตินะคะ ทุกคน เราก็จะมีสถิติพวกลงพวกดับอะไรให้ดูเนาะ พวกแต้มนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ 10 ไปแล้วเนาะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวงวดที่ 26 นะคะ ทุกคน สูตรนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 56789 นะคะ 56789 นี่แอดทำอันนี้ให้ดูนะคะ ทุกคน เอานี่จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ พวกนี้จะเป็นสถิตินะคะ สถิติเก็บไว้ให้ FC ได้ดูได้เทียบดูนะคะ ทุกคนเทียบดูเทียบชนนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เข้า 25 งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 26 แล้วนะคะ ปักหลักไว้เลยนะคะ 5 6 7 8 9 นะ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะคะ จะเป็นตัวไหนมานะคะ อ้าว นี่แหละค่ะ 20 กว่างวดยังไม่หลุดนะคะ โอ้ย อยากได้สูตรแนวนี้ไปเดินลาวพัฒนาในเนาะจ้ะ เพราะว่าลาวพัฒนามันคือบ่เด่นแบบนี้เนี่ย <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนก็ไปกันต่อเลยนะคะ กับดับล่างนะคะ นี่คู่ดับล่างนะคะ ที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ทุกคนก็คือ 012 นะคะ 0110 1221 นะคะ 0220 นะคะ ดับล่างหลักสิบหลักหน่วยล่างนะคะ บ่มีประโยชน์เลย 4 เพราะว่าเราไม่มีเลยนะคะ ให้ดับ 4 นะคะ ตัวนี้เป็นบนนะคะ บนยังไม่ได้กระโดดขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคน ทำล่างให้ FC ก่อนนะคะ เอานี่เราก็มาดูกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางค่ะ ลองดูเด้อค่ะ ชอบไหมเนาะชุดที่แอดเน้นให้นะคะ แนวทางนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางเนาะ10ล่างแอดนะคะนี่10ล่างแอดแล้วก็10ล่างหลานนะคะ มาปะชะดะกันนะคะ ชนกันอยู่ที่01นะคะ ชน2งวดมา2งวดแล้วได้ล่าง งวดก่อนนี่ชน780นะคะ ไฟมืดไหมเนาะงวดก่อนนี่ชน780มา7นะคะ มา7เนาะล่างเนาะงวดก่อนหน้านู้นเอ๊ชนอะไรแอดก็จำไม่ได้นะคะ ทุกคนนะ หูแต่ว่างวดก่อนนี่ชน780นะคะ78นี่มาบนเลยนะคะ ทุกคนมาดูงวดนี้นะคะ สูตรแอดนะคะ90123นะคะ สูตรล้าน581470นะคะ นี่คือสถิติสูตรแอดนะคะ หลัก10นะคะ ปักหลัก10ล่างเนาะสถิติสูตรแอดนะคะ ก็เพิ่งหลุดมา2งวดนะคะ ทุกคนเพิ่งหลุด2งวดเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็มันหลุดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไปหลักหน่วยนะคะ ไปหลักหน่วยแทนนะคะ ก็หลุดนะคะ อันนี้ก็ เข้าไปนะคะอ๋อมีอันนี้นะคะ ทุกคนนี่ มันไปหลักหน่วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหลุดมันจะไม่หลุดออกนี้ออกจากล่างนะคะแอดสังเกตหลายงวดแล้ว ถ้าสองงวดนี้แหละค่ะ ถ้ามันหลุดก็คือจะเป็นการออกไปแบบ มันหลุดหลักสิบค่ะ แต่ว่ามันไม่หลุดหลักหน่วยนะคะ มันอยู่ในชุดล่างอยู่นะคะ มันออกไปหาประสบการณ์หลักหน่วยแทนหลักสิบค่ะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิตินี่ชนนะคะ ชนนะคะ มาดูกันนะคะ ล่างของเรางวดประจำวันที่ 16 นะคะ จะมี0มี1ล่างไหมนะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนชน 780 มา 7 นะคะ งวดนี้ชน 01 นะคะ ถือว่าน้อยตัวเลยนะคะ ทุกคนตามนี้เด้อ90123 นะคะปะทะนะคะกับสูตรล้านนะคะ581470 นะคะ10ล่างนะคะ ชน 01 นะคะแอดก็จะเน้นไปที่ 01 นะคะ ขอให้มันมาตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นของเรานะคะแอดก็จับคู่นะคะ จับคู่ 2 ตัวล่างชุดเต็มนะคะเราเอา 10 ตั้งเลยนะคะ 90123 นะคะ เด่นล่างนะคะก็คือ ด่านแรกเลยก่อนที่เราจะเข้ามานะคะ เด่นล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะลงตัวนี้ให้ก่อนเลยนะคะ นี่แหละใช้2สูตรนี้นะคะ มาจับกันหวยเข้าติดกันหลายงวดแล้วนะคะ ชุดได้ชุดเต็มบ้างชุดเน้นบ้างนะคะ ก็ลองดูเด้อนี่เด้อ90123 นะคะ เด่นล่างนะคะ 56789 นะคะแอดก็เอาจับประกบคู่เลยนะคะ ชนล้านนะคะ 01 ตัวนี้จะใช้เป็นตัวตัดนะคะ ก็จะได้นะคะ 96 นะคะ 95 96 97 98 นะคะ 99 05 06 07 08 9 09 นะคะ 15 16 17 18 19 นะคะ ถ้า 0 กับ 1 มันจะมาจริงๆนะคะ 0 กับ 1 สิมาจริงๆ มันจะมีแค่ล็อกนี้ที่น่าลุ้นนะคะ ก็คือ 10 คู่ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทั้งหมดจะ 10 ชุดนะคะ ถ้าว่าตัวเด่นนะคะแอดเอาตัวนี้ค่ะ ตัวชนกับหลานนะคะ เด่นชนหลาน 01 มาตัดค่ะทุกคนนะคะ ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วก็เอามาตัดแต้มนะคะ เพราะว่าสีไม่มีประโยชน์เลยแอดไม่มีสีเลยนะคะ ตัดตรงตัดแต้มแล้วนะคะนี่เอาแค่ตรงที่เราเน้นนี่นะคะ FC จะเน้นเองได้เลยนะคะ นี่บวกแต้มกันเองได้เลยนะคะ มีตัวเข้าหลายตัวได้นี่น่าลุ้นนะคะ ตัดแต้มนะคะ ชุดนี้แอดก็ตัดแต้มใน 10 คู่นี้นะคะ ก็จะเหลือ 06 08 นะคะ 16 19 นะคะ 07 นะคะ ทุกคน 15 แล้วก็ 17 นะคะ สวยจังเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 15 นี่ชนอาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็เน้นให้นะคะ 06 ค่ะ มักหลายค่ะ สามคู่นี้มักหลายค่ะ รู้สึกชอบค่ะ ถูกชะตานะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ 06 07 นี่แอดก็จะตามตัวเก่านะคะ 07 นะคะ เห็นมักออกตัวเก่าเลยเนาะ อันนี้ก็ 08 นะคะ นี่ 08 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ลองดูเด้อค่ะ 06 07 แล้วก็ 08 นะคะ แอดรู้สึกชอบนะคะ งวดนี้รู้สึกชอบ รู้สึกมักซื่อๆค่ะ ตัดนู่นตัดนี่ 10 คู่นี้น่าลุ้นนะคะ 10 คู่นี้น่าลุ้น หรือว่าดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ เพราะว่าจากที่ร้อยนี่มันก็จะได้แต่เด่นตลอดนะคะ บางทีก็ตัดไม่ได้นะคะ ตัดเลยตรงฟันให้มันหน่อยสุดอีกเนาะ ก็ไม่อยากไปหลายชุดนะคะ แต่บางทีมันก็มาชุดเต็มนะคะ น่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะ เอานี่จะแคปเอานะคะ แต้มนะคะ แต้ม 6 7 8 0 1 3 4 นะคะ นี่นะคะ แต้มล่างนะคะ แอดก็เขียนให้ดูอยู่ 6 7 8 0 1 3 4 ค่ะ ทุกคน แคปเอาเลยเด้อ ถ้าชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตาม ตัวหนังสือเล็กไปไหมคะ ถ้าชอบเด้อ จะค่อยจัดค่อยตามนี่นะคะ แอดก็เน้นให้ เออ คือชัดเจนดีแท้ นี่นะคะ แอดก็เน้นให้นะคะ นี่เด้อ เห็นอยู่บ่จ้ะ 06 07 08 อันนี้นะคะ ตัวชุดเน้นนี่ใครชอบด้วยค่อยตามเด้อจ้ะ แอดรู้สึกถูกชะตานะคะ รู้สึกถูกชะตา 17 นี่ก็สวย โอ๊ย ไปมันหมดนี่แหละ หกเจ็ดคู่หนึ่งค่ะ โอ้ แต่ถ้ามาใน 10 คู่นี่ก็ งวดนี้มันชนน้อยค่ะ ชนแค่ 01 นะคะ ปกติจะชนสามตัวนะคะ หวยสิเป็นจังไหนเนาะ ชนแค่สองตัวจ้ะ ปกติกับสูตรร้านนี่แอดจะชนสามตัวนะคะ อย่างเช่นงวดก่อนชน 780 นะคะ มันออก 7 เนาะ งวดนี้ชน 01 นะคะ ชน 01 อ่ะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ แคปเอา อันนี้สอนี่คือ 10 นะคะ <laughs> เอาตามนี้เลยนะคะทุกคน โอ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย มันจะหลุดออกมา ขังไว้สามนี่ ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 นะคะ ขังไว้หลายๆ ล็อกค่ะ <laughs> ขังไว้ ขังเลขไว้แล้วค่ะ แอดขังไว้แล้ว อ่ะ ลองเบิ่งเด้อ จะเป็นตะคือบอจ้ะ อันนี้แอดตัดแต้มนะคะ ตัดตามแต้ม อันนี้แอดชอบนะคะ รู้สึกชอบนะคะ โดยเฉพาะ 06 นะคะ ก็ยังว่า 06 เลขเฝ้าเลขตามแอดนะคะ 06 09 นะคะ บ่เข้าแต้มก็ซ่างสิจัดค่ะ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดูครบทุกอันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ มีอะไรนะคะ ก็อัปเดตข่าวสารให้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า โชคดีจ้า